จริงๆแล้วคนตายน่าจะไปสวดอย่างนี้สัพเพสตามริสันติมรณันตังหิจีตังสัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นจักต้องตาย ถ้าสวดอย่างนี้ขนลุกขนพองน้ำตาไหลบรรลุธรรมไปด้วยเข้าใจด้วย อันนี้เว้ยสวดกุศลาแล้วเหตุแล้วเคาะโล่งโปกๆให้คนตายฟังคนดีไปเล่นไฮโลเฉย พอพระสวดจบก็เอาซองไปถวาย เนี่ยครูก็อนิจจาวัฏสังขาราไปหอดเตสังบูปสโมสุโคเอาเงินมาคนละซองก็เปิดอาลาดเลยพันเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพราะฉะนั้นบทสวดเมื่อกี้นี้อยากจะให้ท่านทั้งหลายเนี่ยหัด ท่อง เอาไปเป็นเพลงเพลงร้อง เป็นบทเพลงแห่งชีวิต เพราะในนี้มันพูดแต่เรื่องชีวิต ตอนแรกจะบอกว่าชีวิตที่มีอยู่เป็นอยู่นี้คือสัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นเนี่ยจะต้องตายนะ ชีวิตนี้มีความตายเป็นที่สุดรอบแม้จะอยู่นานหรืออยู่สั้นๆก็ต้องตายจะอยู่ได้นานแค่ไหนก็แค่ชราคือแก่เฒ่าก็ตาย ตรงนี้มองภาพรวมของชีวิตไว้ก่อนว่าที่มีอยู่นี่ต้องตายแง่แง่ ไม่ตายหนุ่มก็ตายเฒ่า หลังจากนั้นท่านก็แจกแจงเรื่องชีวิต เรามานั่งสมาธิอยู่นี่เพื่อจะรู้เรื่องนี้อีกหน่อยมันจะไปตรงนี้